เราภูมิใจในอาชีพของเราไหม ขอถามเธอว่าเราภูมิใจในอาชีพของเราไหม อย่าคิดว่าเราเป็นแค่คนขับรถอย่าคิดว่าเราแค่เป็นคนส่งสินค้า อย่าคิดอย่างนั้นนะนี่คือหลักคิดนะให้จำเอาไว้เลยนะครับและให้จำเอาไว้จนวันตายหรือว่าจนวันที่เราจะเลิกอาชีพเนี้ย ให้จำเอาไว้เลยว่าเราไม่ใช่แค่คนขับรถไม่ใช่แค่คนส่งสินค้าไม่ใช่แค่ลูกมือคนขับรถไม่ใช่นะครับ มันต้องรู้สึกให้ได้มากกว่าคำว่าขนส่งสินค้าคือคำว่าการบริการที่เป็นเลิศ การบริการที่เป็นเลิศคืออะไร บริการที่ไม่ได้หมายถึงแค่ส่งของให้ตรงเวลา ไม่ใช่ว่าส่งของตรงเวลานั่นคือการบริการที่เป็นเลิศนะยังไม่ใช่นะ โอ้ยวันนี้ฉันส่งของตรงเวลาก็โอเคได้ในระดับหนึ่งคือใน100คะแนนน่ะส่งของตรงเวลาก็อยู่ที่ประมาณสัก50คะแนน มันยังไม่เต็มร้อยอ่ะจริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่าของเขาว่าเต็มร้อยมันต้องมีรายละเอียดปลีกย่อยขึ้นไปอีกนะครับ ความเป็นมืออาชีพการสื่อสารและความรับผิดชอบนี่คือหัวใจสำคัญผมกาดาวไว้ให้เลยเนี่ยความเป็นมืออาชีพ เราเป็นมืออาชีพแค่ไหนอะ เราเจ๋งแค่ไหนอะ เอ่ยชื่อเราเนี่ยโอ้โหเว้ยลูกค้ายิ้ม หรือว่าเอ่ยชื่อเราอย่าเอาไอ้คนนี้มานะฉันไม่ชอบ เคยเจอไหมเคยเจอไหมเคยเจอไหมอย่าเอาไอ้นี่มานะอย่าเอามันมานะครับมันไส้มันเข้าใจไหม นะครับ